โอ้ยปลาเยอะกระโดด โอ้ย โอ้ย เร็ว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  โอ้โห ปลากระโดดหลายแห้งครับพี่น้องครับ เบิ้งครับนี่ครับเบิ้งครับ โอ้ยปลากระโดดสู่น้ำครับพี่น้องครับ โอ้ย หลายแห้งครับพี่น้องครับนี่เพิ่นมาแล้ว นะ เพิ่นกำลังสิมา หว่านแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยโอ้ยปลาพี่น้อง ปลากระโดดกระโดดคักอีหลีพี่น้องกัน สุดยอดเลยครับ โอ้ยพูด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 เอาละครับพี่น้องครับกระโดดแล้วครับ โอ้ย โอ้ปลากระโดดคักอีหลีพี่น้องครับ เอาเอาละมันมาแล้ว เอาละเสี้ยนแหเฮาก็มาแล้วพี่น้อง เอาละ ปึ๊บนี่ เอาละพี่น้องครับบาเนี่ย เดี๋ยวเขามาลุ้นกันเด้อครับพี่น้องครับบาเนี่ย อุ้ยปลากระโดดหลายแห้งครับพี่น้องของขันเอามาเบิ่งกันเด้อครับพี่น้องครับบาเนี่ย สิหมานหรือบ่หมานจังได โอ้ เอาละพี่น้องครับ เดี๋ยวเขามาลุ้นกันครับพี่น้อง เบิ่งส่งสิถือหลายอยู่ครับพี่น้องครับเนี่ย อ้าวฝนตกไปปล่อยครับพี่น้องครับ เบิ่งส่งคือสิถือหลายแล้วล่ะครับพี่น้องครับนั่น เพิ่นให้คนนี้ลงไปซอยแล้วพี่น้องครับนี่ไปซอยกันเพิ่นว่า อ้าวสงสัยสิของเอียงจักอย่างหนึ่งแหละครับพี่น้อง สงสัยแหสิของเอียงจักอย่างหนึ่ง อ่ะ อ่ะพดแล้ว เอา เอียงนอกบ้านเนี่ยบ่แม่นปลากระแยงปากมือบ่นอกบ้านเนี่ย น้ำก็ไหลแห้งนะครับพี่น้องครับเบิ่งครับ ผู้นั้นเจ็บมือ เป็นยังไงครับ น้ำเสียงดังน้ำดังแห้งคุณบ่ได้ยินนะครับพี่น้อง น้ำนี่ไหลแห้งแห้งพี่น้องเบิ่งนี่ ทางนี่ไหลลงคักพี่น้อง เป็นยังไงครับเป็นยังไง โอ้ คืออีหยังเนาะพี่น้องนะ คือก้อนหินครับพี่น้องครับ ไอ้จักโตเนาะนั่น เป็นจังไดครับ เอ๊ะหมานบ่ <laughs> บ่หมานแล้วว่านะครับพี่น้อง อ่ะคนว่าบ่หมานนะครับพี่น้องครับผู้นี้ เดี๋ยวรอเบิ่งผู้ใหม่เด้อพี่น้องครับ